อันนี้ก็ศิลปินของเฮาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องก็เสียมา บนบานศาลเก่าบ้านร้าง100 ปีที่ประแสครับพ่อแม่พี่น้องที่ดังที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้อัญเชิญนักข่าวมานำครับพ่อแม่พี่น้อง มาเฮ็ดข่าวครับ <coughs> นักข่าวช่อง8ครับผมพ่อแม่พี่น้องที่ออกช่อง รถไฟอมรินทร์ครับพ่อแม่พี่น้อง <coughs> อันนี้ศิลปินของเฮา ก็มาบนบานศาลกล่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ไผก็ว่ามันสำเร็จครับเพราะว่าเฮ็ดหยังก็สำเร็จหมดครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยมาบนบานศาลกล่าวให้สำเร็จให้คนรู้จักทั่วประเทศไปได้ก็ให้พ่อแม่ธรณีโอบอุ้มกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ นักข่าวก็ได้มาเฮ็ดข่าวนำครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้ตรวจเช็ค วัดอุณหภูมิก่อนเข้าครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เข้ามาในซอยทุ่งโปร่งทองครับพ่อแม่อยู่ปากน้ำประแสนะครับเนาะ ก็สิได้นั่งเรือข้ามไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องต้องนั่งเรือข้ามไปบ้าน ร้าง100 ปีครับพ่อแม่พี่น้องที่เขาลำลือว่ามี ผีสองตนครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าขออหยังก็สำเร็จหมดครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลยพานักร้องของเฮามาบนบานศาลกล่าวครับพ่อแม่พี่น้องก็มีนักข่าวช่อง8นะครับพ่อแม่พี่น้องช่อง8ครับช่อง8เขาจะขายข่าวให้อมรินทร์แล้วก็เวิร์คพอยต์ครับช่อง9ช่อง3ครับพ่อแม่พี่น้อง ศิลปินของเฮา ก็ ศิลปินของเฮาก็ได้ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ก็จะไปสองเที่ยว เดี๋ยวรอเราจะเอาถาดแป๊บหนึ่งไม่มีใครถือถาดมาเลย
เดี๋ยวมีรอบสองอีกครับ ไปสองเที่ยว
คนจะเกิน
เดี๋ยวครูไปตามหลัง
เดี๋ยวมันจะเสียถ้าคน ข้ามมาเจอ
โอ้ยปลากันหลายหลายครับพ่อแม่พี่น้องปลา
ไปทางนี้ไงไปทางนี้
ก็ศิลปินของค่าย ASW ของเรามาครบหมดครับพ่อแม่พี่น้องยกเว้นเปรี้ยวอินดี้นะครับเปรี้ยวอินดี้ ถือกักตัวอยู่บ้านครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยมาบ่ครบครับศิลปินของเราก็มาครบหมดครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ไม่ในห้างครับผมในห้างหญิงเฮาก็เดินทางมาตามหลังเขาแล้วครับเนาะ ครับ <coughs> บรรยากาศตลาดครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้นักข่าวที่มาเฮ็ดข่าวของเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องนักข่าวที่มาทำข่าวเราครับ ไปลงไปเลย
ไปลำละ10 คน
เรือเฮาบ่สามารถไปรอบเดียวเลยครับพ่อแม่พี่น้องก็ต้องไปสองรอบนะ เดี๋ยว ครับนักข่าวของเฮาก็ไปรอบแรกผู้หนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเก็บภาพอยู่นี่อีกชุดสองอีกผู้หนึ่งนะครับเนาะ ศิลปินเข้ามาครบหมดครับพ่อแม่พี่น้องยกเว้นเปรี้ยวอินดี้นะครับบ่ได้มา ไปแล้วครับบ้านร้าง100 ปีครับเดี๋ยวสำหรับตากล้องก็จะไปรอบสองครับพ่อแม่พี่น้องครับ คนขับรถครับเนาะ ทีมนักข่าวของเฮานะครับพ่อแม่พี่น้องชุดสองนะครับที่ไปนะครับผมอันนี้ทีมนักข่าวของเฮาล้วนๆนะครับนักข่าวช่อง8นะครับพ่อแม่พี่น้อง ศิลปินของเฮาได้นำหน้าไปแล้วครับ ศิลปินของเฮาได้นำหน้าไปเรียบร้อยแล้วครับผม
เดี๋ยวข้ามกันหน่อย น้องข้ามเอาเลยข้ามก่อนเลยนะ
เขาจะขี่เรือข้ามไปครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เส้นทางที่เราจะไปบ้าน100 ปีนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เส้นทางที่เราจะไปหมู่บ้านเอ้ยบ่แม่นวัดบ้านร้าง100 ปีครับพ่อแม่พี่น้องที่ล่ำลือว่ามี ผีสองตนครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าบ่ยอมไปไสเลยครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็จะไปบนบานศาลกล่าวอยู่หม้องนั้นครับศิลปินของเฮาได้ร่วมหน้าไปแล้วครับศิลปินของเราได้ร่วมหน้าไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็นักข่าวคือเรือไปไม่หมดนะครับเรือไปบ่หมด ต้องไปสองรอบครับ
จะขากลับฝั่งไปจอดตรงท่าตะนักก็ได้ครับ
อะไรนะ
หรือว่าขากลับไปจอดตรงท่าตะนักก็ได้
ครับครับ
ได้ไม่ต้องมา
เดี๋ยวจะไปด้วยกันมาร้านไม่ไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวไปเจ๊ดูหน่อย
อันนี้ก็นักข่าวช่อง8มาเฮ็ดข่าวของค่ายของเฮาเนาะ นักข่าวช่อง8เลยขายข่าวให้ช่องอมรินทร์แล้วก็ช่องเวิร์กพอยต์นะครับพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามได้สองช่องหลักๆนี่เด้อครับเด้อ ก็ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ศิลปินของเฮายืนถ่าอยู่ศาลาแล้วครับศิลปินของเรานะครับ ยืนถ่าอยู่ศาลาแล้วศิลปิน ยกค่ายมาเลยครับมานี่ครับ มาแต่เปรี้ยวอินดี้แล้วครับพ่อแม่พี่น้องเปรี้ยวอินดี้โดนกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากพ่อของเขาครับพ่อแม่พี่น้องอยู่ในกลุ่มเสี่ยงครับพ่อแม่พี่น้องก็เลยถูกกักตัวไว้ผู้หนึง ก็เลยนอกนั้นก็เลยมา9คนครับ มาหอดสะพานบ้านร้าง100 ปีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง นักข่าวของเฮาก็แบ่งเป็นทีมเป็นทีมไปนะครับเนาะ
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ พี่เต้ลูกสะใภ้กันทักมาด้วยอ่ะ เต้ไอ้ปูทักมาด้วยพ่อเต้พ่อเต้ ลูกไผ่
ศิลปินของเฮาก็ได้ยืนถ่าแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิไปเฮ็ดพิธีบวงสรวงอยู่
ผมถูกสามตะบนนะตอนนั้น ถูกหวย90,000นะผมว่ากลับจากวันนั้นไปอ่ะ
อ๋อคนนี้เขาเก็บมาจากข้างทาง เนี่ย
บัดนี้ เฮาก็มาเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องบัดนี้มาฮอดหมู่บ้านร้าง100 ปีเรียบร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้องกับพาศิลปินของเฮาไป บนบานศาลกล่าวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมาขอพรนะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้เด่นขอให้ดังไปหม่องไหนก็มีแต่พ่อแม่ธรณีโอบอุ้มเอาครับไปทุกที่ทุกหม่องย่ำไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับก็พามาครบทีมเลยครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับศิลปินอินดี้ AW เรคคอร์ดของเราครับก็มีทีมงานนักข่าวช่อง8ครับผม นักข่าวช่อง8ก็ขายข่าวให้ช่องอมรินทร์ครับช่องเวิร์กพอยต์ช่อง3ช่อง5พร้อมครับพ่อแม่พี่น้องครับหมู่บ้าน บ้านร้าง100 ปีที่เขาลำลือที่หมอปลามาลงครับพ่อแม่พี่น้องที่ลำลือว่ามีผีสองตนอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับก็นักข่าวช่อง8ของเฮานะครับก็มาเฮ็ดข่าวนำครับ นี่ศิลปินของเฮาก็มี แพรวาอินดี้ข้าวตังอินดี้น้ำเพชรอินดี้มะเหมี่ยวอินดี้
ตรงนี้มันเก็บรถกูเนี่ย
เนอินดี้ครับผมแบงค์อินดี้ครับผม แล้วก็มีบีมอินดี้ครับพ่อแม่พี่น้องมาครบชุดเลยครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ครับ
เดี๋ยวก็ต้องจัดฉากอีกที
นี่ก็มาครบชุดครับผม ก็มาเฮ็ดพิธีเครื่องบวงสรวงกันครับพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวที่จะไปส่งข่าว
อันนี้ก็ นักช่างภาพนักข่าวช่อง8นะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ช่างภาพนักข่าวช่อง8ครับ ก็สิมีศิลปินของเฮานี่ก็สิมีออกช่องข่าวชุดนี้ก็สิมีออกช่องอมรินทร์ครับกับเวิร์กพอยต์นะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ครับก็ได้ขี่เรือมา2ลำครับเรือ2ลำก็รอรับเป็นที่เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้อง ในห่างครับพ่อแม่พี่น้องในห่างหญิงของเขากำลังเดินทางมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาถึงที่ประแสแล้วครับ อันนี้ก็ผู้ชายนะครับก็ในห้างอนันต์ครับผม ในห้างอนันต์ครับที่กำลังแกะไก่อยู่คือในห้างอนันต์ครับผม เครื่องเซ่นบูชาครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านปากคลอง100 ปีนะครับบ้านร้าง100 ปีที่ล่ำลือว่าผีดุแห้งครับพ่อแม่พี่น้องมาขอ อย่างก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็กำลังจุดธูปครับพ่อแม่พี่น้องเลือกแบ่งศิลปินคนละเส้นครับพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะภาคแห้งอาจจะภาคตั้งมาแดดครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ารบกวนนักข่าวของเขาครับ เสียงจะรบกวนเข้า ของเขาครับพ่อแม่พี่น้อง เสียงเขากล้องของเขา
แต่เด็กดิ้นไม่ได้เท่าไหร่ เอาของใครเนี่ย
ภาพกลางวันอาจจะบ่น่ากลัวน่าย้านปานใดเนาะครับพ่อแม่พี่น้องแต่เวลาตกกลางคืนแล้วไม่มีใครกล้าผ่านเลยนะครับสำหรับบ้าน หลังนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับบ้านร้างหลังนี้นะครับ บ้านร้างปากคลอง100 ปีเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง100 ปีอายุ100 กว่าปีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง บ่มีไผกล้าผ่านเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพราะเขาย่านครับ กลางคืนล่ำลือกันว่าสิเห็นผี สองตนครับพ่อแม่พี่น้องมายืนอยู่ครับหมองหน้าต่างหรือหมองสะพานนี่ตลอดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สิยืนอยู่ตลอดเลยครับ มีชาวบ้านล่ำลือกันว่าเห็นกันประจำเลยครับพ่อแม่พี่น้องแต่ส่วนมากเขาสิบ่ทำลายคนครับเขาสิมา ส่วนมากก็ถือหวยรวยเบอร์กันหลายคนครับพ่อแม่พี่น้องแม้แต่นักข่าวของเฮาช่างภาพคนทั้งพูนครับพ่อแม่พี่น้องก็ยังถึงหวยตั้ง90,000 บาทนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนที่มาเฮ็ดข่าวบนบรรทัดเก่าอันนี้ศิลปินอินดี้ AW ของเราก็กำลังสิก้าวเข้าไปนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาบนบานศาลกล่าวครับมาแก้บนมาไปมองได้ก็ให้พ่อแม่ธรณีโอบอุ้มเอาครับพ่อแม่พี่น้องไปทุกที่ทุกพื้นที่แสดงงานคอนเสิร์ตของใดก็แล้วแต่ครับ ให้เป็นที่ประจักษ์ให้เป็นที่รู้จักกันนะครับพ่อแม่พี่น้องให้งานไหลเข้ามาหลายๆครับพ่อแม่พี่น้องก็ฝาก เนื้อฝากตัวศิลปินค่ายน้องใหม่ของเฮานำเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อขอให้ไปหมองได้ก็ให้เป็นที่ประจักษ์ให้แฟนเพลง มักรักกันทุกๆคนนะครับพ่อแม่พี่น้องไปหมองได้ก็ให้พ่อแม่ธรณีโอบอุ้มเอานะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับสำหรับศิลปินค่ายอินดี้ SMP ของเราครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อาจจะเป็นที่รู้จักของแฟนคลับแฟนเพลงหลายเป็นใดเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้แต่หวังว่าหลังจากที่เฮาบนบานศาลกล่าวนี้แล้ว ศิลปินของเราจะเป็นที่รู้จักครับเพราะว่าศิลปินของเฮาเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้อง ตั้งใจไว้ว่าถ้าว่าศิลปินดังขึ้นมาจะนำทัพนำทีมครับโดยเอาศิลปินออกหน้า จะช่วยเหลือประชาชนเพราะว่าค่ายของเฮาก่อตั้งด้วยการช่วยเหลือประชาชนขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้องประวัติของค่ายอินดี้ AW เรคคอร์ดนี่ได้ก่อตั้งขึ้นมาเนื่องจากว่า เป็นกลุ่มเล็กๆครับพ่อแม่พี่น้องที่ออกช่วยเหลือ ชาวบ้านเสร็จแล้วก็ มีความคิดขึ้นมาว่า จะก่อตั้งกันขึ้นโดยเอารายได้ส่วนนี้ไปช่วยเหลือคนตกทุกข์ ได้ยากครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ป่วยผู้ติดเตียงครับพ่อแม่พี่น้อง กันว่าเป็นที่รู้จักมากครับพ่อแม่พี่น้อง เราตั้งใจอย่างนั้นจริงๆในห้างของเราได้อยู่ในกลุ่มนี้แล้วก็ได้ออกมาสร้างครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คิดว่า ก็ได้แต่หวังว่าน่าสิดังน่าสิเด่นคันเด่นคันดังขออภัยครับคันเด่นคันดังก็จะออกช่วยเหลือชาวบ้านครับพ่อแม่พี่น้องที่ถูกทุกข์ได้ยากเพราะเราตั้งใจไว้อย่างนั้นจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนี่ โอบอุ้มเอาครับพ่อแม่พี่น้องโอบอุ้มเอาศิลปินของเฮาครับพ่อแม่พี่น้องเพราะศิลปินของเราเน้นด้วยการช่วยเหลือประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ไปชมคอนเสิร์ตของเราก็เท่ากับว่าช่วยประชาชนของเราด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ในห้างของเฮาครับ ในห้างของเฮาก็ได้บนบานครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้ขอพรแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อธิษฐานเอานะอธิษฐานเอา ขออนุญาตบ่พากด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง
ไปมุมนู้น
ขออนุญาตเงียบจักคราวครับพ่อแม่พี่น้อง นักข่าวของเฮาช่อง8ชุดนี้ก็ติดตามเดชช่องข่าวอมรินทร์ครับ แล้วก็เบิกพลอยน้ำเดือดครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนั้นก็แจกธูปให้นักร้องผู้ละดอกครับพ่อแม่พี่น้อง อธิษฐานครับ
ปักใจปักอะไรปักให้หมด
ไปยังไม่ดับ ที่เหลือก็ปักที่เหลืออะไร
เฮาก็ได้บนบานศาลกล่าวจริงนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะบนบานศาลกล่าวให้ อบอุ้มเอาครับพ่อแม่พี่น้องให้พ่อแม่ธรณี ให้เด่นให้ดังนะครับพ่อแม่พี่น้องให้ เป็นที่รู้จัก และให้สมดังตั้งใจที่เราจะออกช่วยประชาชนนะครับพ่อแม่พี่น้องศิลปินกลุ่มของเรา ASW Record จะออกช่วยประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเกิดเด่นถ้าเกิดดังขึ้นมานะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอฝากไว้น้ำเด้อครับผมอาจจะภาพบ่ชัดเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมใส่แมสครับ คนผ่ากับว่าเป็นไผดอกครับครูเพลงประจำค่าย อินดี้ASW Record ครับพ่อแม่พี่น้อง
ร้องเพลงเราฟัง หลวงเรือเขาฟังนะ ก็ ว่าให้มา ขอพร บ้าน100 ปี ปากคลอง นะครับ ก็มาขอพรเอาศิลปินนักร้องของค่ายอินดี้AS เรคคอร์ด นะครับ มาขอพรให้สำเร็จนะครับ เพื่อจะ ทางผมเนี่ยคิดไว้ว่าถ้านักร้องศิลปินของ ค่ายสำเร็จ นะครับที่มีเงินมีทองแล้วก็ นั่นแล้วก็จะ นำจากส่วนหนึ่งนะครับ เอาไปช่วยผู้ยากไร้ นะครับความหวังของค่าย นะครับมีตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับ ใครเคยติดต่อพี่
ก็พอดี ทางเพจข่าวแกงของเรา ก็ ไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่ง ตั้งแคมปิ้ง พอดีทางที่เขานะเคยดูเพจข่าวแกง ก็ไปเจอเราสถานที่ตรงนั้นนะเคยดูเพจข่าวแกงว่าเราเคยมาบนที่ สถานที่เนี้ยบ้านปากคลอง100 ปีแล้วประสบความสำเร็จ ที่เขาก็เลยติดต่อมา ก็อยากจะมาทำ รายการให้โปรโมทค่ายเพลงของเขา ทางเพจข่าวแกงเราทีมงานเราก็เลยพามาที่นี่ ที่เราเคยบน ว่าให้เพจเราดัง ก็เลยติดต่อเรามา
เดี๋ยวผมจะ15 วินะ
ก็ยามเพิ่นเว้ากันก็ขออนุญาตบ่พากย์เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมันสิแทรกของเพิ่นนะครับเด้อ ก็ขออนุญาตแบบนิ่งๆครับพ่อแม่พี่น้อง
ลบเอา ไม่มี เตรียมระบบ
หนู อยู่ไม่นู่น
นั่งอยากจะนั่งก็นั่งเลยนั่งเลย ที่
เอาจริงวะ